สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม คลิปของเรานะครับ ผมช่างคิววันนี้ผมจะมารีวิว ปืนอัดลม PCP ขนาด ลำกล้อง 8 มิลนะครับ ของเราจะมีอยู่ 2 ทรงครับผมทรงแรกเลย ที่ผมจะแนะนำ จะเป็นทรงกำคอแนบแก้มครับผมตัวนี้ พันท้ายเราจะทำจากไม้ประดู่ครับ จะมีแก้มด้านข้างก็คือทรงเป็นเนื้อเป็นทรงแนบแก้ม ตัวนี้ไม้สวยมากครับ ส่วนลำกล้องความยาวอยู่ที่ 1 เมตรครับผมทำจากเหล็กนะครับ ตัวนี้ เราจะทำไอ้ตัวนำศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มี ชุดติดตั้งกล้องให้ ส่วนถังลมเป็นถังลมสแตนเลสขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดวาล์วแล้วก็ ตัวนี้จุลมอยู่ที่ 400 psi นะครับ ความจุของลม ตัวนี้เรา ยิงได้ที่ 20 นัดครับ ตัวนี้ เป็น ทดสอบกัน นี่ครับความแรงก็จะอยู่ประมาณนี้ เสียงลม ส่วนความแม่นยำเราจะ ทดสอบท้ายคลิปนะครับ ต่อไป เป็นทรงลูกซองครับผมตัวนี้จะเป็นทรงเรียบๆ ตัวนี้จะไม่มีแก้มให้ ครับผมลำกล้องก็เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเหมือนกันแต่พันท้ายเราจะ มี2แบบตอน ชุดลำกล้องชุดยิง จะเหมือนกันทุกตัวครับผมตัวนี้จะไม่อธิบาย ชุดนี้นะครับผม ทั้งสองรูปแบบนี้ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับผม 5,000 บาท เราจะแถม ลูกให้อีก1กล่องนะครับ ลูก1กล่องทั้งสองแบบเลยราคาเดียวกันครับผมทั้งสองรูปทรงเลย ตัวนี้จะเก็บเงินปลายทางครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ โทรมาทางเราได้เลย ส่วน ต่อไป ที่เราจะขายก็คือเป็นเฉพาะ ชุดยิง ของเรา ตัวนี้เหมือนกันครับผมจุลมที่ 400 psi เหมือนกันลำกล้องยาวขนาดเท่ากันหมดทุกตัวเลยครับ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 3,200 บาทครับผมตัวนี้ ครับผมตัวนี้ ตัวนี้จะไม่มีพันท้ายให้นะครับ เฉพาะชุดยิงเท่านั้นจะไม่มีตัวพันท้ายให้ ตัวพันท้ายก็สวมเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวสำหรับ ของเรา ตัวนี้มันจะสวมเข้าไปได้เลย แล้วก็ขันน็อตได้เลย สำหรับตัวต่อไปจะเป็น เฉพาะชุดถังลม ชุดถังลมจะไม่มีชุดยิง แล้วก็จะไม่มีพันท้าย ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 1,800 บาทครับผมตัวนี้ 1,800 บาท ต่อไปจะเป็น เฉพาะพันท้ายครับพันท้ายเรา เป็นจะมีอยู่2แบบนะครับเป็นแบบ แนบแก้มกับลูกซอง แบบแรกจะเป็นแบบ ที่ยังไม่ได้ซ่อร่องครับผมตัวนี้ ยังไม่ซ่อร่อง ตัวนี้จะไม่ยังไม่ซ่อร่อง ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 1,500 บาทครับตัวนี้ แล้วก็เป็นแบบที่ซ่อร่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ จะซ่อร่องให้ ตัวนี้เราจะขายอยู่ที่ ละ1,800 บาท ตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้เพิ่มเติมนะครับเป็น เกลียวของถังลมตัวนี้เราก็มีขายให้ครับตัวนี้อยู่ที่ ผมขายที่120 บาทครับผมตัวนี้สำหรับช่างท่านใดที่ต้องการ อะไรอื่นก็มีพวกสปริงพวก ชุดกระแทกวาล์วอย่างนี้ก็มีนะครับ ชุดลำกล้องส่วนราคา เพิ่มเติมเราก็ท่านก็สามารถโทรสอบถามเราได้เลย วันนี้เราจะมาทดสอบความแม่นยำ ผมจะทดสอบตัวที่ยังไม่ติดตั้งกล้อง แล้วก็ตัวที่ติดตั้งกล้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ สำหรับชุดนี้ ลูกค้า สั่งเรามาเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้มีเจ้าของแล้ว เราจะไม่ทำไว้นะครับ จะทำเฉพาะลูกค้าสั่ง มาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ สำหรับเป้าของเรา จะมีอยู่2เป้าเป้าแรกจะเป็น อยู่ที่20 เมตรครับผม ความไกลจะประมาณ20 เมตรแล้วก็เป้าที่2จะใกล้ออกไปอีกประมาณ30 เมตรไอ้ตัวใกล้เราจะใช้ตัวที่ไม่ได้ติดตั้งกล้อง ยิงนะครับ สำหรับการใส่ลูกขนาด8 มิลนะครับอยู่ได้เราจะใส่ด้านบน แล้วก็ ด้านนี้เลยนะครับใส่ตรงนี้เลย ของเราจะมีแม่เหล็ก ดูดไว้ไม่ให้ป้องกันไม่ให้ลูกปืนมันไหลด้วยนะครับ เอามาทดสอบกัน แม่นมากครับปืนเรา ตัวที่สองจะเป็น ผมจะทดสอบตัวที่ติดตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ติดตั้งกล้องเรียบร้อยแล้ว เหมือนเดิมครับผม ฝนกำลังจะมา ใส่ลูกก่อนเดี๋ยวฝนมาก่อน ต้อง ทำเวลาหน่อย ตัวนี้อยู่ที่30 เมตรครับผม มือผมไม่ค่อยนิ่งครับผมต้องใช้ที่ ยึด แม่นมากครับผมตัวนี้30 เมตรเรายิงได้สบายครับผม ตัวนี้ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับความสวยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม สำหรับปืนของเราตัวนี้ลูกค้าสั่งแล้ว สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อเราได้เลยนะครับสั่งซื้อได้เลย ID Line ของผมช่างคิว ID Line ก็เป็นเบอร์โทรเลยครับผม 0956548723 เบอร์โทรก็ตามนี้ครับท่านใดที่ สนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับพอดี เรา ไม่คล่องครับเรื่องโฆษณา ผมช่างคิว ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ